ก็ขอ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ ทุกคนทุกท่านทุกพื้นที่นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 มิถุนายนนะครับ ตื่นมาประมาณ6 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวก็จะเหลือเวลาอีกสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็จะได้ปล่อยปลาบางชนิด สู่นอกกระชังนะครับ ว่ามันครบเดือนแล้วครับ น่าจะได้ปล่อย แต่ความคิด ไม่อยากจะปล่อยเลยครับ อยากให้มันอยู่ในกระชัง จะรอดูว่ามันจะเติบโตหรือไม่นะครับ มันก็โตมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามาได้กินอาหารแบบจุๆนะครับ แต่นี้ สังเกตได้ว่ากระชังที่แยกออกจาก จาระเม็ดแยกออกจากทับทิมนะครับ ทับทิมก็จะได้กินอะไรแบบ จุใจครับ ก็เลยแยกออกมาครับ คือ จาระเม็ดก็อยู่ส่วนจาระเม็ดนะครับ <coughs> จาระเม็ดอยู่กระชังนี้นะครับ ทับทิมก็อยู่ส่วนทับทิม ทับทิมจะมีสองกระชังนะครับ ชังนี้กับกระชังนี้ครับ มันมีอยู่สามกระชังนี่หว่า ครับ บรรยากาศฟ้าครึ้มๆครับ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วครับ ในวันอาทิตย์นะครับ บรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนาก็ มีเสียงนกร้อง เสียงดัง นะครับ ปลาส่วนมากชอบอยู่ใต้กระชังนะครับ ชอบอยู่ใต้กระชัง ช่วงนี้เป็นช่วง โควิดระบาดนะครับ ออกไปถ่าย คลิปข้างนอก ก็ไม่กล้า <coughs> เสี่ยงเท่าไหร่นะครับ ในตำบลผมนะก็เป็น ช่วงโควิดระบาดอยู่ครับ ไม่ค่อยกล้าออกไปถ่ายคลิปข้างนอกนะครับ เพราะว่าเชื้อไวรัสโคโรนานี่มัน ร้ายแรงมากครับร้ายแรง ติดแบบไม่รู้ตัวก็มีนะครับ บางท่าน ก็เลยต้องป้องกันตัวเองเอาไว้นะครับ โดยการ ไม่ออกไปไหน ถ้าไม่จำเป็นนะครับ เมื่อไหร่จะโต แบบ ใหญ่ๆสักทีเนาะ อาหารปลาก็จะหมดแล้ว พอดีให้ คนอื่นไปซื้อแทนเป็นอาหารเม็ดเล็กนะครับ ก็เลยเวลาให้แล้วมัน กินจุแล้วมันเปลืองนะครับ ก็เลยทำให้หมดไวนะครับ บรรยากาศ นาข้าวนะครับ ที่กำลัง จะ เติบโตมา ในภายภาคข้างหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับให้ชมบรรยากาศช่วงเช้า ของวันอาทิตย์นะครับ แค่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ